สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม
ไอ้สิวุฒ
เอาเสี่ยน้อย มาก่อน อะไรเนี่ยเอามาทำอะไรเนี่ยฮะนี่
อันนี้เหรอ
อ่ะ
ถอยมาเอาไอ้นั่นมาลงให้เขา
เอาอะไรมาลง
มันเอาอะไรวะลงเอาไม้เอาอะไรเหรอ
มานี่ก่อนมานี่ก่อนเร็ว เอามาติดเป็นเพื่อนเหรอ ดูครับ นี่มัน เอฟ ซี ใช่ไหม เอฟ ซี ร้อยสิบเจ็ด มานี่มานี่มานี่ก่อนเร็ว มา มานี่ก่อน
อะไร
มาอธิบายหน่อยจะเอาขึ้นยังไงเนี่ย
โอ้เดี๋ยวรถคีบมา
มา
มา
เอารถคีบมาช่วย ตายแล้ว
มานู่นแล้วอันนั้นแหละ
ตอนไหนอะ
ฮะ
ตอนไหน
จะพูดว่าแมคโครผมมันจมไหมตอนนี้
เอายังไม่ไปดูเลย
ยังไม่รู้นี่ว่าแมคโครเขามาแล้ว
ไหนอะ
เครื่องมันนะเนาะ
มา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 นี่ก่อนเร็วไปไหนนั่นน่ะ
อย่าเพิ่งขาย
มา
กำลังทรงมกอยู่เลย
โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยหลายวันเลย
ติดไม้ติดมือมาบ้างเนาะ
โอ้ก็ไม่รู้ว่าอยู่เนาะ
นี่
เดี๋ยวไปเอามาให้ นึกว่าอยู่บ้านอยู่อะไรเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวจะมีไอ้นั่นอยู่
ฮะ
เอาขีบเอาขีบ
กำลังไปเอารถคีบเหรอ เครื่องตาติดยัง
ติดแล้วมันขัด
ขัดอะไร
น่าจะ น้ำมัน ที่ถุงนี่แหละ
นี่
ไอ้ถุงน่ะ
อ๋อ
เลี้ยงมาเลี้ยงเลี้ยงกระโบกระโบมันก่อนนั่นเลยนะ
อันนี้ขนไม้มาป่ะ เนี่ย
ทีแรกจะขนไม้มายัดพอดีผมเลย
โอ้ชิฟฟี่ด้วย
บอกเลย
ไม่ธรรมดากันเนี่ย มิดล้อเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไมโครดันครับ เดี๋ยวไปดูก่อน วันที่สิบแล้วมั้งนี่จม เอ้า โอ้โห <laughs> นี่โอ้ <laughs> ขุดดินออกหมดแล้ว เออ แบบนี้ขึ้นไม่ยากหรอก แบบนี้ขึ้นไม่ยากหรอก
อย่างนั้นก็ขุดดินยังแข็งอยู่แล้ว
โอ้
แค่เครื่องมันติดตัวติดไม่ได้ ได้อยู่แต่ว่ามันล็อก
โอ้นี่ ถอดเทอร์โบออกมาแล้วนี่ แล้วได้เทอร์โบใส่ยัง ได้เทอร์โบใส่ยัง
จับดูวะมันหลวมเลยล่ะ
อืม ก็หลวมเลยเนาะ
ยังไม่ไหวกับเรานี้
โอ้ดู นี่เอาอะไรขุดนี่ เอาไมโครขุดเหรอ เอา
ไม่โคตรเหงื่อแล้วน่ะ
อ๋อไมโครใครมาขุดนี่
โอ้ย หน้าใหญ่
อืม เอาไมโครมาเปิดออกหมดแล้วครับนี่ โอ้นี่ถ้าเครื่องสตาร์ทติดก็ไปเลยแล้วนี่ อืม มีไมโครมาช่วยขุดตัวนี่ บอกจะไปเอารถคีบมาช่วย เอามาคีบไม้หรือเปล่า คีบไม้มายัดหรือเปล่า แจ๋ว เดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว จะไปไหนอ่ะ จะไปไหน โอ้ แกไม่ยอมเอาไมโครมาลากจริงๆครับ แกจะเอาขึ้นเอง แต่ก็ โอ้โห เครื่องมันจะติดให้ไหมหรือแป๊ะ โอ้ เละเทะ หรือกระจุยหรือกระจายเครื่อง โอ้ ไปไงวะเนี่ย โอ้โห สงสัยจะซ่อมเครื่องอยู่ตรงนี้เลยครับ หรือเครื่องอยู่นี่เลย นี่ครับ ฝาวาล์ว ตัวนี้ซ่อมเครื่องนะครับตอนนี้ เอาสรุปซ่อมซ่อมเครื่องตรงนี้ แล้วก็ ติดเครื่องปุ๊บขึ้นปั๊บเลย เปิดมาขนาดนี้แล้วนี่ ก็น่าจะไม่ถึงปีใหม่หรอกครับ ซ่อมเครื่องเสร็จก็ ขึ้นสบายๆเลย อี แมคโครหรือคนขุดนี่ทำไมไม่เห็นมีรอยแมคโครเลย ดู แต่น่าจะเป็นแมคโครเลย น่าจะเป็นแมคโครเล็กอะ อืม โอ้โห รื้อหมดเลยฝั่งนี้ เอาสู้ๆครับ เท่าแก เดี๋ยว อีกไม่กี่วันก็ขึ้นแล้วครับนี่ ถือโบครับ มันหลวมแล้วนี่ดู ก็แค่ก็แค่เลย ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะ แต่น้ำก็ยังออกอยู่ครับ นี่ น้ำไม่แห้งนะ ตรงนี้มันเป็นปลวกเก่านะครับ สาวที่ไหนนี่ โอเคครับ เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปครับผม ตอนนี้ก็ซ่อมเครื่องแล้วครับ เดี๋ยวซ่อมเครื่องเสร็จก็น่าจะขึ้นเลย โอ้ มีปืนด้วย ขึ้นเสร็จก็ <laughs> ลากคันนี้กลับบ้านด้วยเด้อ โอ้ แถวนี้นี่ เจ้าที่แรงนะ เขาว่าอย่างนั้นครับ เอาบ๊ายบายครับคลิปนี้ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครับ สวัสดีครับ